สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจากฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่นะครับ วันนี้ผมมีกระบะเรนเจอร์นะครับเป็นรุ่น XL Plus นะครับตัวนี้จะเป็น สี่ ประตู XL Plus ตัวยกสูงนะครับราคาขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับรุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับรุ่นนี้มีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะครับแล้วก็เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันนะครับตัวนี้ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็นรถของคุณพี่เปียงนะครับซึ่งลูกชายนะครับของพี่เปียงเนี่ยอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะครับโทรมาจองออนไลน์นะครับแล้วก็ให้ผมจัดส่งให้เดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างคันนี้ เอฟ ซี นะครับจากหนองบัวลำพูนะครับคอยดูคันนี้นะครับเดี๋ยวคันนี้ไปส่งที่หนองบัวลำพู คันนี้นะครับจะเป็น wide body นะครับแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัว wide body นะครับก็จะมีชุดกระจังหน้าแบบนี้นะครับเป็นสีดำด้าน นี่กระจังหน้านะครับ เป็นสีดำด้านแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ จะเป็นกระจังหน้าแบบตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็ตัว Ford แบบนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ Ford ลูกค้าเลือกได้นะครับทำสีอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มีไฟสิวสีส้มนะครับไฟสิวมีให้เลือกสองสีมีสีส้มและสีขาวนะครับสองสีเลือกได้ ตัว wide body นะครับก็จะมีไฟตัว C แบบนี้มาให้นะครับนี่ อันนี้คือไฟตัว C ที่มากับชุดหน้า wide body นะครับ ตัว ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็เป็นของแต่งเพิ่มเติมรุ่น XL Plus นะครับไม่มีไฟตัดหมอกเหมือน เอ็กซ์ แอล ที นะอันนี้เราแต่งเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็เป็นโดยรวมของด้านหน้านะครับ แล้วก็ถัดมาที่ไฟนะครับไฟหน้าของเดิมอัปเกรดใหม่นะครับก็จะมีตัวไฟเลี้ยวเป็นขี้มัดแตง ขี้มัดแตงตัวนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ daylight ในตัวนะครับแล้วก็เส้นเม็ดไข่ปลาแบบนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ daylight ในตัวเช่นกัน รุ่น XL Plus นะครับปกติมันจะไม่มีลูกแก้วแบบนี้นะครับอันนี้เราอัปเกรดเพิ่มมานะครับเป็นแบบโคมแบบมีลูกแก้วนะครับหรือบางคนก็เรียกเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับลูกแก้วด้านในก็เลือกสีได้มีสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวสีขาวนะครับ คันนี้แต่งเป็นแบบสีน้ำเงินแล้วก็ตัววงแหวนตัวนี้นะครับ มีให้เลือกสองแบบคันนี้แต่งแบบเหลี่ยมนะครับมีเหลี่ยมกับมีกลมลูกค้าเลือกได้เช่นกัน ถัดมานะครับที่สกู๊ป สกู๊ปตัวนี้จะเป็นสกู๊ปม้านะครับนี่ สกู๊ปก็จะมีสกู๊ปและสกู๊ปม้านะครับสกู๊ปกระทิงเลือกได้นะครับ สีก็จะเป็นสีดำเงานี่ดำเงาตัวรถนะครับนี่สีเดียวตัวรถ ตัดสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวโลโก้ม้านะครับเป็นสีดำเพิ่มอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับเป็นสีโครเมียมนะครับเพื่อให้ดูสวยมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะครับ ถัดมานะครับ ตัวแก้มนะครับ wide body ก็ที่รู้กันก็คือเราจะเปลี่ยนแก้มใหม่นะครับ มันจะใหญ่กว่าเดิมนะครับนี่ดูความหนานะ เนี่ยมันจะใหญ่กว่าเดิมประมาณเป็นนิ้วนะครับก็คือเราเปลี่ยนแก้มคู่หน้าใหม่นะครับแล้วก็ใส่ฝาครอบด้านท้าย กล้องลองมองด้านนี้นะครับมันจะกว้างมากกว่าเดิมนะครับ นี่ มันจะกว้างมากกว่าเดิมนะปกติแก้มมันก็อยู่แนวประมาณไฟประมาณนี้ฮะ แล้วก็ตัวแก้มก็จะมาพร้อมมาพร้อมกับซุ้มล้อแบบนี้เลย ในส่วนของตัวงาน wide body ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับเป็นของ Oasis ลายก็จะเป็นกอล์ฟวาเปอร์นะครับตัวนี้เป็นกอล์ฟวาเปอร์สีดำแบบนี้นะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วรัดด้วยยางมอนเตอร์มอนเตอร์ก็จะเป็น เอ ที สอง นะครับขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้า หกห้า สิบแปด ขอบ สิบแปด เนี่ยมันมียาง หกสิบ กับ หกห้า นะครับ หกสิบ กับ หกห้า นะอันนี้เป็น หกห้า นะครับยางจะโตขึ้นแล้วก็ลองอะแดปเตอร์นี่อะแดปเตอร์เหล็กนะครับ เราจะลองอะแดปเตอร์เหล็กด้านในนะครับเพื่อให้ฐานล้อกว้างออกมาอีกนะครับ เพราะว่า wide body มันกว้างนะครับชุดแต่งมันใหญ่นะครับล้อมันจะหุบถ้าเราไม่ลองนะครับแล้วก็ตัวโช้คด้านหน้า โช้คคู่หน้าด้านบนนะครับอันนี้อาจจะมองไม่เห็นผมจะลองตัวก้อนนะครับเพื่อให้ ด้านหน้ารถเนี่ยสูงขึ้นนะครับหน้ารถกับท้ายรถจะสูงใกล้เคียงกันนะครับปกติรถกระบะเนี่ยจะเป็นหน้าทิ่มตูดโด่งอันนี้เราก็จัดส่งให้หน้าท้ายใกล้เคียงกัน ถัดมาที่กระจกมองข้างนะครับของเดิมรุ่นนี้ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับไม่มีไฟด้วยอันนี้อัปเกรดใหม่เป็นแบบสเต็ปไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นไฟหรี่ ไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นไฟหรี่ด้วยนะในตัวนะครับ ด้านข้างก็จะมีตัวราวหลังคาด้านบนนี่อ่ะ ราวหลังคานะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านราวหลังคามีให้เลือกสองแบบก็อ่ามีให้เลือกสองสีจะมีสีน้ำเงินแล้วก็ดำด้านนะครับ มือเปิดเป็นสีดำด้านแบบนี้เราก็แถมตัวกันรอย รถสีดำเป็นรอยง่ายนะครับผมแนะนำนะใส่ตัวกันรอยนะครับ สติกเกอร์ด้านข้างนะครับก็เป็นสีเทาเข้มนะครับ ด้านข้างเป็นสีเทาเข้มนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ด้านท้ายจะเขียนคำว่า Ranger แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์ที่ออกแบบให้ลูกค้านะครับ บันไดข้างตัวนี้นะครับของเดิมนะรถ ตัวยกสูงมีบันไดข้างมาอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมไม่ได้แถมนะอันนี้มีติดมาจากโรงงานแล้วนะครับ แล้วก็ด้านท้ายตัวงาน wide body ที่ผมบอกก็คือเนี่ยมันจะกว้างขึ้น เห็นไหม ตัวชุดนี้มันก็จะเป็นตัวชุดครอบนะครับตัวงาน wide body ด้านท้าย ด้านท้ายเราก็ลองอะแดปเตอร์เหมือนกันเหมือนกับด้านหน้านะหนึ่งนิ้วนี่ เราลองอะแดปเตอร์เหมือนกันนะหน้าหลังลองหนึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับอะแดปเตอร์ แล้วก็ จะมีสติ๊กเกอร์แบบนี้ให้ตัว roll bar roll bar ตัวนี้ก็จะเป็นของ Outlander นะครับ แล้วก็ถาดบนก็เป็น Outlander เช่นกันรุ่นนี้มันก็จะมีตัวขา มีหูแล้วกันหูรองรับ นะครับ ตรงรุ่นนะครับเป็นของ Outlander ทั้งชุดนะแล้วก็ด้านท้ายไฟท้ายแต่งแบบนี้นะครับ นี่ไฟท้ายแต่งแบบโคมดำ มีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยตัวนี้จะเป็นไฟถอยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีข้อฝาท้ายตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัว Ford จะเป็นสีดำเงานะครับเพื่อให้เหมือนกับตัวด้านหน้า คันชนท้ายคันนี้นะครับใช้เป็นของ Outlander นะครับรุ่นแบบ ขาเหลี่ยมนี่ ตัวนี้จะเป็นขาเหลี่ยมนะครับ Wide body จะใส่พวกแขนโอบไม่ได้นะครับ แขนจะติดด้านข้าง ตัวนี้ก็เป็นสปอตไลท์ไฟถอยนะครับ หูลากลูกกอล์ฟแล้วก็ห่วงลากสีแดงแบบนี้เลย อ่า แล้วก็ด้านท้าย ด้านท้ายก็จะมีตัว liner แบบนี้ครับนี่ อันนี้ก็เป็น liner ฟอร์ดนะครับ แล้วก็มีหูผูกสัมภาระเป็นพลาสติก อันนี้คือ liner ตรงรุ่นนะครับ เป็นของฟอร์ดโดยตรง อ่า เป็นของซัพพลายเออร์ฟอร์ดละกันนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับ ภายในของคันนี้นะครับ ก็จะมีอัปเดตหน้าจอ หน้าจอเดิมรุ่น XL Plus อ่ะ มันจะเป็นหน้าจอแบบ เป็นเครื่องเล่นแบบไม่มีหน้าจอดีกว่า เป็นเหมือนวิทยุโบราณนะครับ อันนี้เราก็อัปเกรดใหม่ อ่า เป็นหน้าจอ Android เก้า นิ้วนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังในตัวนะครับ อันนี้ผมเปิด เอฟ เอ็ม ไว้นะ มีกล้องหน้ากล้องหลังในตัวนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับ กุญแจรุ่นนี้เป็นรีโมทหนึ่งดอก ธรรมดาหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็เบาะของเดิมเป็นเบาะผ้านะครับ คันนี้อัปเกรดเป็นเบาะหนัง เบาะหนังก็มีให้เลือกหลายแบบ คันนี้นะครับ อัปเกรดเป็นแบบเบาะหนังดำเย็บตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ ดูสปอร์ตมากขึ้น อ่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของชุดแต่งโดยรวมนะครับ ก็หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจแนวแต่งนะครับ แบบนี้นะครับ ทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการนะครับ ผมมีบริการรับจองออนไลน์นะครับ เพียงลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เหมือนเคสนี้ลูกค้าก็โอนจองออนไลน์นะ แล้วก็ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์พื้นที่เป็นคนวิ่งเซ็นเอกสารให้นะครับ เพียงลูกค้าเตรียมเอกสารอยู่ที่บ้านนะครับ หรือที่ทำงานแล้วก็นัดเซ็นได้เลยไฟแนนซ์ผ่านก็แต่งรถให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ส่งรถให้ด้วย ส่งรถฟรีนะครับ ผมส่งรถให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย สนใจนะครับ ทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ หรืออยากดูคลิปเพิ่มเติมนะครับ search YouTube นะครับ พิมพ์ตรง YouTube นะ เป็นภาษาไทย ปอนฟอร์ดปทุมนะครับ ในนั้นมีคลิปเยอะนะครับ ชอบคลิปไหนเอาคลิปนั้นมาคุยแคมเปญกับผมนะครับ โอเคครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ